จังไหนกระพอเส้นบ่ใดดอกเป็นยังจังสีเส้นบ่อใดเลีนะไปยังซ้เส้นนังสือสโตสมโตนี่พอสิตายบอว่าเจ้าเสียวไอ้ไอุ้ริยบอว่ากมาบอกเป็นสีวันีเมยะเพื่ไปดูกาจังไหนกรพอเส้นบ่อใดดอกเส้นพอเส้นพอดีๆมาแร้วาเล้วเชื่ เส้นท no no. ีเลยา่๋อขอพอจถงติอพอบ่เสนในมักสูรีสามนพออย่าส anyway> ูว่ามักซูรีสมันใจหาะมัขาดในแม่กังพอด้ต่เสนสักลูกคือพ่อจ้มันจะเพื่อแล้วพ่อมาพ่อเด็นี่มันกมเป็นคนอื่นคนเก่สับสุขฟ้มัพ่อกัเพ่ยไว้ผม้าวันละ ไปเก็บนีเก็บสินมากับเก็บอะไรแล้วเงื่อนต่างอาสิบล้านกับหมอพยิบวอไปอย่างคนกบเซ็นนะพอจะตายผมก็พอจะตายผมถึงจะตายอ่างบุเต่าพอมาเส็นเดียบเพือนนับ้านเดียบสิบโอ้เนี่ย พอได้ฟังนลูกบ่เอาหัวเข้าสันลงด้วยด้วยเดยน้อสุรสาษฎร์เานคำไหนจะบาดาจรคำเลยเป็นยังไงสิฟ้าไาต้องสุริใส่ต่องเงินเดือดติดนตอนนี้ทั้งหงการพวกงิน คุณัคุณดีว่าไม่ดอกมัเามาจากันมันจังเลนลูกคำเอ้าดีนก็แล้วเอ่เาก็ดีว่าเอ้าคุณชีเส็นใบ้นลัง้อี้่เอ้าลูกคำเพอดีเส้นนบอดายเส้นใดว่าก็จับทพใตถิ่กับแบนยอม เออผม้นมาสิาเ้เสุดที่มานั่อะไรไปยงเนตรงนี้มันาเลย่าเส้นมาเลยสเส้นมบเสนีพอตสือสองสามตมันตายอ พอเซ็หมดเสุนทรสมึจะป้าไปมาตัวไหนมึงเซ็ไมึจะต้องเ็พอุต้องเ็มือีพอเ็หมดเลยเป็นตาดีเทกเ็สุนัรสเอาดีนะกบมเาค่อยๆนะกบมามันมักใส่ความมนแห้งสุรัสัก คุณพอ่อนี่ยังน้อสินทีน้อป่าเผาคาบื้งพ่อบอกเคยเอามือตอบตายยิีงบรรดาภัยที่เมื่อไหร่เข้ามันสั่ง้าก็ปวดนึงชื่ออะไรหะบอให้กูเป็นแก๊งนี้แก๊งสีใหม่มเมื่อกลับมาแล้ว กูถามนันได้มองามานั่นมานี้แลยลูกมเนี่ยจะสิเส้นกยกูแต่ว่เป็นอย่างมุณผู้พ่อเส้ลูกเามยลูกสักลายดอกเลื่ที่เขาเอาเรียสักลายดอกเลืมทิคุณมมาดาผู้เลี้ยงลำ เสเลแเลี้ยวตัวเส้นเล้วแลเลี้ยวตัวเฮ้ยฮ่สาฮสาาฮ่าาน่าฮ่าฮ่่าฮ่าฮา่าสาฮ่าฮาฮ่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 ่าฮ่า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 ฮนา่า่า่าฮ่าฮ่า่ฮา่่่่ฮ

สุดท้ายคนนั่งก็นะลงมนกระตุกเป็นกวามักสูิิศแลเอาทั้งสองสบายแล้วเอ้มือเดียวค่ะโอ้ยกับละดอฮันี ปนฮานีพรอยากแฟนเปต้นเสียนเดีดวทาเส็ตในบทําให้เาุกันซึ่พ่เ็นพันให้เรบังเท้าลูกกเบอเมือนดตคนนอสียหลากพวงนละเอท่คืนบ้านจับูนุญแล้วมันจไปไปอาจนะต้อไปไป โอ้ยข้าตุตาลาสุลัยเอ้ยลูขอเอ้ลาขอมันเลยไปอมาตุัเับเน้อนนีอยาตายจิงเม้ มันบอกเราหล่อมึงหักาสุเนบอกมกันาไปไปไปลกมาไปไปไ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 ปไปไปไไไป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 มปไปไปาปไปไปไป มันต้องบอกให้เฮ็นสิเ่ามาแต่ว่าสุดีสักบ้านเบื้องน,นั้นนี่มันตะโกเป็นของบางสุดีสักเลยแต่ว่ากับน้ำคิงทวงอา้ายน้ำผู้สาวเก่าอยู่แต่ว่าไอ้สุดีไส้ก็ได้ยากเปนเป็นดูเป็นเมียเนาะเป็นเจลกาาัญญาบุตรมักสุดีสักมันกับน้ำหนุ่มมากขิดทอดคือเก่าอยู่เป็นเจลกัญญา บอกชุเดีสั้นทาโได้ด้วยกดมัตกระเสดเอาดกระทาเมื่อเด่นว่าสิเกินไปผูป้สาวเก่าบอกด้เมื่อเด่น,น,นทาเป็นผู้สาว,าวเ,สเก่าอยู่เพื่อนผู้เดียวบอกชุดเดียกสั้นคุณมีมัตกะสไปคค้มคืนเอาเด้รือเว่าจะไปยาไปสิฟ้าไปก่อน